ยังไม่ได้เพลอเลย
ลุงอย่าเพิ่งล็อกประตูนี่เด้อเดี๋ยวเข้าไม่ได้
นะพรุ่งนี้แต่ตอนดำนะพรุ่งนี้เนาะ ต้องติดเลยมัน
เอ้ย ย่าชิ
ย่า
แล้วใครจะมานึ่งข้าวตอนเช้าอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องนึ่งไงก็นึ่งบ้านใครบ้านมันไง
เอาเร็วสิ
แล้วนึ่งเจ้าห่อไม่ค่อยกิน
เออเดี๋ยวนะ
แล้วซองหนุ่มจะกินที่ไหนล่ะ
เอาก็เฮ็ดในครัวในเฮือนข่อยหรอกเนาะ
เจ้าจีเฮ็ดแล้วเจ้าจีคนขับไปล่ะบอก
ขอบคุณ
มันใหญ่มันหน่อยหน่อย
กระโดดหาว
เดี๋ยวนะค่อยไปค่อยไปเอาไข่ก่อนนะ
ก็จะไปอันนี้บ่
เออ
จะไม่ต้องล็อกหรอกค่อยจะเข้ามานึ่งข้าวอยู่นี่
เชื่อมเหล็กเลย
ก็ยังไม่ได้อันนี้อยู่
เสื้อไม่ให้ไม่ให้เอาออกเลยเหรอ
ไม่ออกเลย
น่าเขาได้ค่าคอมเหรอนะ เขาได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะนะ
โอ้ยนั่น
ไม่เว็บพนัน
ไม่นั่น
เว็บพนัน
มันมามันมามาเหรอ
บอกแล้ว
<laughs> อืม
บอกแล้วให้ลดเหลือวันละสองคลิป
เออ
อืม
จะได้ลดปัญหา
อืม
เสือถ้ากินก็เลยเอาไข่ไข่นะค่อยต้มให้ป้าอยู่
เออต้มสุก
ไม่
อืมต้มไข่แล้วจ้ะ
<laughs>
อืม
โอ
อืม้
อ้าวก็บอกว่า
ถ้างั้นก็งดสักอาทิตย์หนึ่ง
ก็บอกแล้วให้หยุดทำสักนิดนึง
สวให้แล้วแล้วไม่ให้กินอาทิตย์หนึ่งไม่ให้ทำอาทิตย์หนึ่งส
ดาด้าเอ้ย
หยุดทำไปเลยสักอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดมัน
วก็อากอาก
เออ
ไม่มากวนแล้วก็ลองเปิดทำดูสักเดือนหนึ่งในนี้เดือนหนึ่งมันยังมาอีกครับหยุดทำสักสามเดือน
เพราะว่าดาด้าเนี่ยเหลือช่องเดียวแล้วนะ
นะ
เออที่ยังมีเว็บพนัน
สามเดือนกลับมาใหม่ ทำยังมากวนอีกเลิกทำเลย
แล้วเขาให้เอากี่ภาพห้าภาพได้ไหม
ได้สูงสุดห้าภาพ เสือก็ห้านะเสือห้าทุกคลิปเลย
เห็นไหมสอนป้าที่บ้านครั้งเดียวป้าที่บ้านก็ทำแล้วที่ว่า
เอไอมันไม่ช่วยเจ้าแล้ว
เออ
เคยทำแต่มันลืมเลย
ทีนี้เอไอมัน
ยังไงมาแล้วนะ
นี่ไง
นั่นแหละ
มันเคยทำแต่มันลืม
อืม
คุณป้านางสวัสดีครับคุณนะพี่พุทธพุทธนะฮะ
พรุ่งนี้เขาก็จะกินข้าวเย็นกับเมียค่อย
ป้า
จ้า และ
ของเจ้า
เออกินโลดข้าวเย็นนะคะแนมตอนเช้าก็ค่อยนึ่งก่อนตอนเช้านะ
<laughs>
และสดคู่กันด้วยนะลุง
นะ
อืมตอนเย็นกินเลย
มันจะเป็นยังไงเนาะพรุ่งนี้เนี่ย
มันก็มีฮาบันเทิงนี่
แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนะ
เออค่อยพูดในไลฟ์สด
อืม
พรุ่งนี้
ใช่
ลุงอาจจะไปแอบไลฟ์สดกับ
ก็จะ
ป้าในห้องสองคนก็ได้
<laughs>
เอาอีกแล้ว
ไม่มีแล้วก็มีวิธีเดียว
เลิกทำ
ช่วยแม่บอ
คอยก็ช่วย
ก็เลิกทำ
คอยช่วยได้แค่นั้นแหละ
เออ
วิธีเดียวกันแต่ค่อยมันก็หายไปแล้วมันไม่มาแล้วไง
นั่นแหละก็ของทุกคนมานิดเดียวแล้วก็หายไปหมดของค่อยมาสองเดือนเต็มๆเลยนะ
เออก็เลิกทำก็ทำสองเดือนตามที่มันมาหาเจ้าสองเดือนน่ะ
เออ เออ
มันก็ต้องลืมเจ้าว่าไปหาสองเดือน
เออมันก็ลืมถ้าถ้าเลิกทำมันก็ลืมนะ
ใช่
เออ
ลงคลิปน้อยลงก็ได้
เหลือวันละสองคลิป
เราคิดมันก็มา
ทดลองก่อนระยะแรก
นะ
มาสองคลิปเจ้าก็ยังลบทัน
เออ
ของค่อยอ่ะจากเมื่อก่อนนี่ค่อยไม่เคยได้ไงค่อยได้ลงน้อยมันเลยไม่มา
ใช่
ถึงว่าเจ้าไม่ทำอะไรวันๆเดินถือโทรศัพท์ไป
<laughs>
ก็ลุงก็มันมาทุกคลิปเลยอ่ะ
วันๆสมองไม่ได้ว่างอะไรเลย
โอ้ขนาด
อืม
มันจะลืมบอก นะคือว่า ไอ้คนนี้ต้องมาคุยเซ่อยู่เมื่อกี้มันคือว่าบางๆแล้วก็ทำงานอยู่
ก็ยังไปส่งให้
มีคนละคนมาละ คุณยายก็หูเด้อว่าแกมาอย่างมีข่าวแล้วหน้าหนึ่งอยู่หน้านานลูกหน้าลูกลูกคน
เดี๋ยวเขาคนยังไปส่งให้
คนไหนคนไหนเลยติดงานอยู่ คนไหนแบบเออท่าทางหน่อยคุยเซ่
เจ้าก็จะเลิกเจ้าจ้างเลิก
เราก็งงว่ามันวางไปว่าไอ้คนนี้มันไม่วางเนาะ
ของแท้พาวอะไรจ้า
ยังมีแต่ได้ลงไม่ใส่ใส่แล้ว
ไม่ยัง
ไม่ใส่
ไม่ยังแต่ของของ
คิดว่า
ถ้าเคไปแล้วนะมันคืนบอก
มันขึ้นแล้วเก็บไว้
เออเออเออ ต้องไปเอาของ พักพิง ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ให้ลูกให้ลูก เออเออ ก็ใส่ไม่ว่าที เนาะ
มันติดสายโทรหามันไม่ได้นี่
คือหัวอยู่ยังไง
มันแม่นดอกมันโทษซับแต่ว่ามันห่างกัน มันห่างกันโทษแบบปิดอะไรมาเหรอ มันเปิดไว้โทรอ่ะเดี๋ยวมันปิดไอ้เสียงนั้นไว้อ่ะถ้าเราก็เลิกไป
ครับโทษได้ ไปมันมาก
ใช้ว่างๆคนอื่นเขาโทรมา
นี่ก็ผัวมันอยู่เห็นปะ
เฮ้ย อะไรจะอยู่ปะ แล้วก็อะไร
กินข้าวแค่ทัพพีเดียวก็เต็มท้อง
หืม
ตัก
นี่เลิกงานหรอบอก
แต่ว่ามัน
ฮะ
ขอแค่
จ้าที่ จ้าเจ้ามันเลิกงานหรอบอก
เลิกแล้ว
ไม่ใช่ร่างกายมันเพียงพอเลยบอก
มันเบิก
มันไม่ดึงไม่
มันเลิก
แต่วันนี้ไม่ได้กินกลางวัน
ไหวแล้วนะ นะ
ไม่เห็น
อ๋อไข่ได้
ไม่เห็นมา
ข้าวกินข้าวมาตอนเช้านะ
ยาง
คือต้องวิ่งนะตอนเช้าน่ะ
ยาง
ออกกำลังกายตอนเช้าน่ะเสีย
ใส่สี่คนนะ ใส่ขอบทางอีกโอ้มันจะพอแบบนั้น ไปสิใส่คิ้วทั้งใต้อีกบัด
อะไร
ใส่คิ้วทั้งใต้ แปะกระเบื้องอีก
มันก็ไม่มื้อเย็น
โอ้ ครับเนาะ
บินนี่กับบ้ากับบินทั้งเรื่องมันบ่
อืม
เออทานแล้วลูก
สเปรย์มันอยู่ใส่เนาะสเปรย์ กันสนิมซองกระป๋องอยู่ใส่วะ
อยู่ข้างในอะย่าก็ไป
ไปหาอยู่บนนี่นะ
กี้นี่ที่เราหา
ไปหาไปหาสเปรย์ไปพ่นน่ะสีข่อยแล้วอยู่ใส่ว่าซองกระป๋องมาจากบ้านพ่อน่ะ
สีอะ บองสีอะ
สี่เพลิมไม่ได้หมดแล้ว
เหรอ
แล้วไข่มันเปื้อนอยู่ข้างใน
ไข่แดงอะไรใส่มา
เมื่อเช้าคุณมีไหมเมื่อกี้ไลฟ์สดไลฟ์สดลงเสร็จปั๊บ คุณไม่หาอะไรอยู่ หาแว่นตา หาแว่นตาอะไรคิดดู จับลูกกล่องแล้วมันบี้เอ้า ตาไปไหนวะ ตลกมากสมุยนี่วัน วันวันเมื่อวานวันก่อนป้าไลฟ์สดหาโทรศัพท์ เอาเครื่องโทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่ เป็นอมากแล้ว
เอ็นอยู่ใส่ป่ะเนี่ย
จะตายให้จะตายกันนี่ละ
ตาพระเจ้าไปหา
ไลฟ์สดลงแล้วแจ็คมันจะเปิดเลย มาจับเปิดรถรถป้ามาจับกล้องกล้องแว่นตา
เออ
บุกบุกเข้าไปเอ้า แว่นตากันได้เจ้าอ่ะ แล้วหาแว่นตาแบบนี้
แล้วมีคุณตาพระเจ้า
ก็เราเสมอไปโอ้ตายกูว่ะ
ป้าก็เคยเป็นอะไรนั้นน่ะหาแว่นตาแว่นตาแว่นตาแล้วที่ได้เนี่ยที่จะหูนี่แล้วบางที
มึง
ไปบอกไปบอกแล้วนะว่าตีห้าเครื่องมือที่หมุนแถวหลังบ้านที่เรา
เออป้า ตายางนะ